สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่ใหม่กับน้องซูชิจะมารับคำท้าแม่อาย ปั้นแป้งโดโปเกมอนกัน แป้งโดได้รับมาจากร้านปันปั้นค่ะ
เป็นแป้งโดปลอดสารพิษค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยเหมาะกับเด็กมากๆค่ะ เรามาลุยกันเลยดีกว่า
เลือกสีเหลือง แบ่งแป้งโดออกมา ทำหัวของมันค่ะ เลือกไซส์ให้พอเหมาะ คลึงแป้งให้กลม คลึงหมุนวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อแน่นและกลม แบ่งก้อนเล็กๆออกมาสองก้อนสำหรับทำหู คลึงให้กลม และคลึงกับพื้นให้ยาวรี ตกแต่งปลายให้แหลม ได้หูแล้ว อีกชิ้นหนึ่ง คราวนี้ทำตัวนะคะ คลึงแป้งให้กลมเหมือนเดิม คลึงด้านข้างให้รีเล็กน้อย มาทำปากของโปเกมอนกัน ใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มเข้าไปจนเป็นรอยปากขึ้นมาแบบนี้ ตกแต่งให้สวยงาม หลังจากนั้นใช้สีดำ ดึงออกมาเล็กน้อย ใช้ตกแต่งลวดลายที่ปลายหูทั้งสองข้าง แผ่ให้เป็นแผ่นกลมๆ บางๆ หุ้มไปที่ปลายหูนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ ทำเหมือนเดิมกับอีกข้างหนึ่ง คลึงให้เรียบเนียน ได้หูสองข้างแล้ว ใช้สีดำ เล็กๆ สำหรับทำลูกกระตา ปั้นให้กลม กดให้แบนเล็กน้อย แล้วแปะเป็นลูกตา ใช้สีขาว เล็กๆ เป็นลูกตาขาวค่ะ เรียบร้อย ใช้สีแดง ก้อนเล็กๆสองก้อน ตกแต่งเป็นปากและแก้มค่ะ ง่ายๆ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ กดให้แบน แล้วปะเข้าไปที่แก้มทั้งสองข้าง เราสามารถเชื่อมแป้งโดได้ด้วยน้ำนะคะ นี่ไง เรียบร้อยแล้ว เอาส่วนประกอบต่างๆมาประกอบกัน ทำส่วนหาง ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วกดให้แบน ตัดเป็นหางของโปเกมอนที่มีลักษณะคล้ายสายฟ้า แบบนี้ค่ะ แต่งลวดลายของหาง เชื่อมกันด้วยน้ำ ทำมือทั้งสองข้าง ปั้นเป็นก้อนกลมๆรีๆ ทำลายนิ้ว ทำเท้าทั้งสองข้าง ปั้นเป็นก้อนกลมๆรีๆ กดนิ้วเท้าให้มันซะหน่อย ประกอบร่างค่ะ
เรียบร้อยค่ะ น่ารักไหมคะ ฝีมือน้องซูชิคนเดียวค่ะ เพราะว่าพี่ใหม่ปั้นยังไม่ค่อยเก่งนะคะ และถ้าน้องๆคนไหนสนใจแป้งโดจากร้านปันปั้นนะคะ พี่ใหม่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ
แล้ววันนี้พี่ใหม่ขอท้าต่อไปที่ช่องมีนเมย่าชาแนลนะคะ ช่องยดาชาแนล ใบปอชาแนล และช่อง Active Kids ค่ะ มาปั้นโปเกมอนฮาโลวีนกันนะคะ
และสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย